สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy On Tour ครับเนื่องจากปัญหาโควิดระบาดตอนนี้ฮะทำให้เราไม่ได้ออกไปไหนครับเราก็เลยไม่สามารถจะพาคุณผู้ชมออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆดูเรื่องราวแปลกๆสนุกๆได้แต่นับจากวันนี้เป็นต้นไปช่องของเราจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวทั้งหมดในช่องครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพูดคุยกับคุณผู้ชมแบบนี้ในสไตล์เท็ดดี้เองครับเรื่องของเรื่องวันนี้นะฮะผมได้ไปเจอหนังสือมาเล่มหนึ่งครับเป็นหนังสือที่เขียนชื่อว่ากล้าที่จะถูกเกลียดครับผม พอได้เห็นชื่อหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาฮะผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่าคนเขียนหนังสือเล่มนี้เขาคิดอะไรอยู่แต่แน่นอนครับผมไม่ได้ซื้อหนังสือเล่มนั้นมาอ่านหรอก แต่ผมตั้งคำถามครับผมตั้งคำถามของคนที่ตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้ออกมาว่ากล้าที่จะถูกเกลียดคืออะไรตั้งคำถามกับตัวเองครับเพราะโดยปกติธรรมชาติของเราเนี่ยเราจะต้องพยายามทำตัวเองให้เป็นที่รักใช่ไหมครับที่รักในครอบครัวที่รักในเพื่อนฝูงที่รักในที่ทำงานที่รักในทุกสิ่งทุกอย่างครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ประโยชน์สูงสุดจากการเป็นที่รัก นั่นคือสิ่งที่เป็นที่รักทุกคนไม่อยากให้ใครเกลียดครับเว้นแต่บางคนนะบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเกลียดฉันก็ได้ฉันยอมอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะมีคนพวกนี้แล้วทีนี้ครับผมในเมื่อผมไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนั้นแล้วผมเอามาคิดได้ยังไงได้ครับเพราะว่าผมคิดจากหัวข้อของเขานั่นแหละแล้วเอามาตั้งเป็นเรื่องราวที่ผมอยากจะคุยกับทุกคนตอนนี้ครับตรงนี้ฮะ กล้าที่จะถูกเกลียดด้วยเหตุผลตอนแรกที่เราพูดไปว่าเราพยายามทำทุกอย่างให้ดูดีเพื่อที่จะไม่มีใครเกลียดใช่ไหมครับเพราะหากว่ามีคนเกลียดเราอ่ะเขาก็เป็นศัตรูกับเราใช่ไหมครับเราก็จะหาประโยชน์อะไรจากเขาไม่ได้แต่ถ้าเขารักเราอ่ะเราจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นมากกว่าใช่ไหมครับมันทำให้บางครั้งนะในความคิดของผมจากหัวข้อของหนังสือเล่มนั้นครับมันทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่พยายามที่จะเป็นตัวเอง ทำไมเราถึงพยายามที่จะไม่เป็นตัวเอง เพราะบางครั้งความเป็นตัวเองของเรามันทำให้คนอื่นเกลียดไงครับ พอคนอื่นเกลียดเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้นใช่ไหมแต่สิ่งที่คุณสูญเสียไปจริงๆแล้วอ่ะมันคือสูญเสียความเป็นตัวตนของคุณเองครับคุณไม่กล้าที่จะแสดงออกกับใครว่าคุณเป็นคนแบบนี้เช่น คุณเป็นเกย์ ผมสมมุตินะว่าคุณเป็นเกย์ แต่คุณไม่กล้าบอกกับใครว่าคุณเป็นเกย์คุณเป็นเกย์เพราะคุณกลัวพวกเขาจะเกลียดคุณ คุณกลัวครอบครัวคุณจะรับไม่ได้ คุณกลัวเพื่อนฝูงคุณจะไม่คบเพราะคุณเป็นเกย์คุณเลยพยายามที่จะแอ๊บแมน เป็นผู้ชายแมนแมนหรือพยายามจะเป็นสาวเต็มตัวเพื่อที่จะไม่ให้ใครรู้ว่าคุณเป็นเกย์เพราะคุณกลัวว่าเขาจะเกลียดคุณใช่ไหม จริงไหม แล้วถ้าหากคุณกล้าล่ะ คุณพร้อมที่จะเปิดเผยตัวตนของคุณเองมาว่าคุณเป็นเกย์อ่ะ แล้วคุณเป็นตัวตนของคุณเองอ่ะระหว่างสองแบบนี้แบบไหนทำให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขกับตัวเองมากกว่าครับย้ำนะครับความสุขกับตัวเองฮะไม่ใช่ความสุขในสายตาของผู้อื่นครับ คุณลองใช้เวลาคิดดูสิผมเชื่อว่าคุณเองมีคำตอบอยู่ในใจนะครับและคุณก็มีคำตอบอีกอย่างหนึ่งด้วยว่า ฉันทำไม่ได้หรอกเพราะ1 2 3 4 5ที่คุณก็จะบอกว่าฉันไม่กล้าบอกใครหรอกว่าฉันเป็นเกย์ฉันกลัวพ่อฉันรับไม่ได้ฉันกลัวแม่ฉันรับไม่ได้ฉันกลัวนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายฉันกลัวจะตกงานฉันกลัวเพื่อนฝูงรับไม่ได้คุณเลยพยายามทำตัวให้เป็นอย่างที่คุณไม่ได้เป็นเพราะคุณกลัวว่าเขาจะเกลียดคุณใช่ไหมครับ คุณพยายามทำตัวเองให้เป็นที่รักเพราะคุณไม่กล้าที่จะถูกเกลียดใช่ไหมครับแต่คุณเชื่อไหมหลายๆคนที่ผมรู้จักครับเมื่อเขาเปิดเผยความเป็นตัวตนของเขาออกมาฮะชีวิตเขามีความสุขมากกว่าเดิมเยอะมากครับและอีกในหลายๆเรื่องครับเช่นคุณมีความสามารถในการเขียนหนังสือแต่คุณไม่กล้าเขียนออกมาเพราะคุณเคยถูกด่ามาว่า คุณมันเขียนหนังสือไม่ได้เรื่องไม่ว่าจะจากใครก็ตามครูบาอาจารย์สมัยเด็กหรือใครก็ตามที่คุณรู้จักแล้วเขาบอกว่าคุณทำเรื่องนี้ห่วยคุณไม่สามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้หรอกคุณเขียนหนังสือไม่ได้คุณมันกระจอกคุณมันกากคุณทำไม่ได้หรอกแล้วคุณก็เก็บเรื่องราวนั้นมาฝังหัวอีกทีเพื่อที่คุณจะไม่กล้าแสดงออกในเรื่องนี้เพราะคุณกลัวจะถูกเกลียดอีกครั้งหนึ่งว่าคุณมันทำเรื่องนี้ไม่ได้ วันนี้ฮะเท็ดดี้มีความคิดอย่างหนึ่งเพียงแค่จากหัวข้อหนังสือเล่มนี้ครับที่อยากจะบอกให้คุณรู้นะฮะคุณอาจจะเกลียดผมแล้วก็ได้ตอนนี้แล้วผมก็บอกแล้วผมไม่แคร์ผมไม่สนด้วยว่าคุณจะเกลียดผมตอนนี้เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ทำให้ใครหลายๆคนสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองแล้วเลิกที่จะกลัวคนอื่นเกลียดได้อีกแล้วฮะผมอยากให้คุณเป็นในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามคุณจะเป็นเกย์คุณจะเป็นนักเขียนคุณจะเป็นช่างถ่ายภาพคุณจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าถ้าคุณแสดงสิ่งนี้ออกไปแล้วคุณจะถูกเกลียด ถ้าหากว่าคุณชั่งน้ำหนักระหว่างการถูกเกลียดกับความสุขในชีวิตคุณนะคุณชั่งน้ำหนักสองสิ่งนี้อ่ะแล้วคุณรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นคนที่รักของคนอื่นๆแต่คุณมีความสุขน้อยมากๆมากๆมากๆถึงขั้นระดับมีความทุกข์อยู่เพราะคุณรักษาความเป็นที่รักไว้ คุณจะไม่มีทางมีความสุขในชีวิตจริงได้เลยแต่ถ้าวันหนึ่งคุณพบว่าชีวิตคุณสามารถมีความสุขได้จากสิ่งที่คุณเป็นคุณจะมีระดับความสุขที่สูงเหนือกว่าการถูกเกลียดไปได้เพราะการถูกรักหรือถูกเกลียดมันไม่มีความหมายอีกต่อไปแล้วเช่นคุณเป็นคนอ้วนโคตรอ้วนเลยแต่คุณพยายามใช้แอปพลิเคชันทุกอย่างที่มีในมือและถ่ายรูปลงโซเชียลเพื่อให้คนรักคุณ แล้วคุณเปลี่ยนตัวเองนะยอมเผชิญหน้ายอมรับกับความจริงคุณอ้วนคุณก็ถ่ายมันไปอ้วนๆนั่นแหละถ้าเขาจะรักคุณเขาก็รักเพราะคุณอ้วน เขาไม่ได้รักเพราะคุณหุ่นดีเขารักเพราะคุณอ้วน และคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์เพราะคุณเป็นสาวอ้วนที่มีเสน่ห์หนุ่มอ้วนที่มีเสน่ห์แล้วแสดงความเป็นตัวตนของคุณออกมาอย่างเด่นชัดว่านี่คือตัวคุณนี่กูนะกูเป็นแบบเนี้ยจะรักกูก็รักแบบนี้จะเกลียดกูก็เกลียดไปเลยกูไม่สนถ้าคุณสามารถทำได้แบบนั้นครับผมเชื่อว่าคุณจะเป็นคนที่มีความสุขครับคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนร่ำรวยอะไรมากมายมหาศาลแต่คุณจะเป็นคนที่มีความสุขในใจฮะเปิดเผยความเป็นตัวเองออกมาแสดงสิ่งที่เป็นคุณออกมาแม้ว่าคุณจะต้องถูกเกลียดครับผมย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้อ่านเนื้อหาของภายในของหนังสือเล่มนี้แต่เพียงแค่หัวข้อของเขาก็ทำให้ผมสะดุดใจว่าเฮ้ยจริงเหรอที่เราจะกล้ายอมให้คนอื่นเกลียด แล้วมันจะไม่เกิดผลกระทบอะไรกับชีวิตเราขึ้นมาหรอผมมานั่งคิดนอนคิดแล้วผมก็ได้คำตอบแบบนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมท่านใดมีความคิดมีความรู้สึกที่แตกต่างจากสิ่งที่ผมพูดเชิญคอมเมนต์ครับเรามาแชร์กันแบบผู้เจริญแล้วนะครับผมไอ้ประเภทแชร์มึงมึงกูกูไม่ต้องกดไม่ต้องโพสต์ลงมาฮะยังไงผมก็ report คุณแน่นอนอยู่แล้วครับแล้วคุณอาจจะโดนแบน นะคุณเกลียดผมแล้วไหมเริ่มเกลียดผมแล้วไหมถ้าผมพูดความจริงออกมาเริ่มเกลียดผมไหม แต่ผมไม่แคร์ผมย้ำอีกครั้งนึงนะฮะผมไม่แคร์ถ้าคุณจะเกลียดเพราะว่าผมพูดในสิ่งที่ผมอยากจะพูดตรงนี้ออกมาและผมอยากให้คุณทำอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้ครับผมอยากเห็นคุณมีความสุขและหากคุณผู้ชมชอบใจนะฮะคิดว่าเรื่องราวคำพูดของเราทั้งหมดมีประโยชน์มีสาระเพียงพอที่คุณจะกดติดตามเราเชิญกดติดตามเราได้ครับแล้วคุณจะพบกับเราเป็นประจำแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับผม สวัสดีครับ